ต่อมาในข้อที่ 6 คำว่าอาคารหมายความว่าอย่างไร คำว่าอาคารเนี่ยนะครับ ก็ไปขยายความใน ความหมายคำจำกัดความของคำว่างานก่อสร้างที่เขาหมายความว่างานก่อสร้างอาคารด้วยนะครับ ทีนี้ อาคารเนี่ยหมายความว่าอย่างไร เรามาดูรายละเอียดคำนิยามกันนะครับคำว่าอาคารตาม พระราชบัญญัตินี้เนี่ยเขาหมายความว่าสิ่งปลูกสร้างถาวร ลักษณะของอาคารนะครับจะต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรที่บุคคลอาจเข้าอยู่หรือใช้สอยได้ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่แต่ใช้สอยได้ก็ถือว่าเป็นความหมายของคำว่าอาคารด้วยนะครับ หมายความว่าสิ่งปลูกสร้างถาวรที่บุคคลอาจเข้าอยู่ หรือใช้สอยได้เช่นอะไรบ้างเช่นอาคารที่ทำการ เช่นที่ทำการของสำนักงานอบต.สำนักงานอบจ.สำนักงานเทศบาลนะต้องเป็นอาคารที่ทำการนะครับ เช่นอาคารที่ทำการโรงพยาบาลโรงเรียนสนามกีฬาหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่มีลักษณะในทำนองเดียวกัน รวมทั้งสิ่งก่อสร้างอื่นๆซึ่งสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยสำหรับอาคารนั้นๆด้วยนะครับเช่นในอาคารต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยอาคารที่ทำการโรงพยาบาลโรงเรียนสนามกีฬา และก็มีสิ่งอื่นๆที่เขาสร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับอาคารต่างๆเหล่านั้นเช่นอะไรบ้างเช่นเสาธงรั้ว ท่อระบายน้ำหอถังน้ำถนนประปาไฟฟ้าหรือสิ่งอื่นๆซึ่งเป็นส่วนประกอบของตัวอาคาร ด้วยเช่นเครื่องปรับอากาศ ลิฟต์นะครับหรือเครื่องเรือน ถือว่าเป็นอาคารทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ย คำนิยามของคำว่าอาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำว่าอาคารหมายความว่าสิ่งปลูกสร้างถาวรที่บุคคลอาจเข้าอยู่ หรือใช้สอยได้ อาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่แต่สามารถไปใช้สอยได้ก็ถือว่าเป็นความหมายของอาคารเช่นอะไรบ้างเช่นอาคารที่ทำการโรงพยาบาลโรงเรียนสนามกีฬาหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน และก็รวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างอื่นๆซึ่งสร้างขึ้นเพื่อ ประโยชน์ใช้สอยสำหรับอาคารนั้นๆด้วยเช่นเสาธงรั้วท่อระบายน้ำหอถังน้ำถนนประปาไฟฟ้าหรือสิ่งอื่นๆซึ่งเป็นส่วนประกอบของตัวอาคารด้วยเช่นเครื่องปรับอากาศลิฟต์หรือเครื่องเรือน